สวัสดีครับ เวลาเราคุยกันเรื่องขอเลื่อนตำแหน่งเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะตำแหน่งสูงๆอย่างชำนาญการพิเศษเนี่ย มักจะได้ยินคำว่าต้องทำว2กันบ่อยมากๆเลย จนบางทีก็คุ้นหูไปแล้ว แต่เคยสงสัยไหมครับว่าไอ้คำว่าว2ที่พูดกันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยเรื่องนี้กันให้เคลียร์ๆไปเลยนะครับ เรามีข้อมูลจากคู่มือการปฏิบัติงานของกรมการแพทย์ด้วย ที่เขาพูดถึงตำแหน่งงานวิจัยและพัฒนาหรือ R&D ในสายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยเฉพาะเลย เป้าหมายเราวันนี้ก็ง่ายๆครับ อยากจะทำความเข้าใจว2แบบบ้านๆเลย ว่าเอ๊ะมันมาจากไหน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการเลื่อนตำแหน่งที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ลองมาเจาะลึกกันดูครับ
ได้เลยค่ะ คือ คำว่าว2ที่เราพูดกันติดปากเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนชื่อเล่นหรือชื่อย่อมากกว่าค่ะ มันมาจากชื่อรหัสของหนังสือเวียนฉบับหนึ่งของสำนักงานกพนะคะ หรือคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน ก็คือหนังสือที่นร1008ว2ลงวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2558 ค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ที่แท้ก็มาจากชื่อรหัสหนังสือเวียนนี่เอง ไม่ใช่คำที่เราคิดกันขึ้นมาเอง แสดงว่าเป็นเรื่องเป็นราวเป็นทางการจริง ๆ แล้วตัวหนังสือว2ฉบับนี้ครับ หลักๆ แล้วมันกำหนดเรื่องอะไรไว้บ้างครับ
ค่ะ หลักๆ เลยนะคะ หนังสือฉบับนี้เป็นเรื่องหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการกำหนดตำแหน่งค่ะ ตามพรบระเบียบข้าราชการพลเรือน ปี 2551 ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ มันเหมือนเป็นมาตรฐานกลาง ที่ทางกพเขาวางกรอบเอาไว้ ให้ส่วนราชการต่างๆนะคะ ใช้ในการจัดประเภทตำแหน่งกำหนดสายงาน แล้วก็ระดับตำแหน่ง ว่าควรจะเป็นแบบไหนถึงจะเหมาะสม มีประสิทธิภาพ สอดคล้องกันทั้งระบบราชการ ประมาณนั้นเลยค่ะ
อืมเข้าใจแล้วครับ แสดงว่าว2เนี่ยเป็นเหมือนกรอบใหญ่ ๆ ที่กพวางเอาไว้ แล้วทีนี้มันมาเกี่ยวมาเชื่อมโยงกับการเลื่อนตำแหน่งในสายงานเฉพาะทางอย่างสายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เรากำลังจะคุยกัน โดยอิงจากคู่มือของกรมการแพทย์เนี่ย มันเชื่อมกันยังไงครับ มันเป็นกรณีพิเศษหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะใช่ อันนี้น่าสนใจมาก คือในวสฉบับนี้นะคะ มันมีส่วนที่กำหนดหลักเกณฑ์เป็นการเฉพาะเลยสำหรับตำแหน่งในสายงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยเฉพาะตำแหน่งที่มีลักษณะงานเป็นงานวิจัยและพัฒนา หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า R&D นั่นแหละค่ะ หรืองานที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ หรือว่านวัตกรรมต่างๆ
อ๋อ หมายความว่า ถ้าใครทำงานในตำแหน่งที่เข้าข่าย R&D ตามคำนิยามนี้เอง ก็ต้องเอาหลักเกณฑ์ตามว2เนี่ยมาใช้พิจารณาในการเลื่อนตำแหน่งว่างั้นเถอะครับ
ถูกต้องค่ะ คือหลักเกณฑ์ว2เนี่ยแหละค่ะ ที่เปิดทางให้สามารถกำหนดตำแหน่งสายวิทย์ที่เน้น R&D เนี่ย เป็นลักษณะกรอบระดับตำแหน่งได้เลย ตั้งแต่ระดับปฏิบัติการชำนาญการไปจนถึงชำนาญการพิเศษเลยนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการประเมินคุณภาพงาน หรือบางทีก็เรียกว่าการประเมินค่างานตามเกณฑ์ที่กพกำหนดไว้ก่อน ซึ่งไอตัวคู่มือของกรมการแพทย์ที่เราดูๆกันอยู่เนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นเหมือนแนวทางหรือเป็น guideline ให้บุคลากรในสังกัดเขา อย่างเช่น คุณหมอ ทันตแพทย์ นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ เภสัชกร หรือพยาบาลวิชาชีพเนี่ยได้เตรียมตัวสำหรับกระบวนการประเมินอันเนี้ยแหละค่ะ
อ๋อ ครับครับ ที่ผมเคยได้ยินแว่วๆว่าต้องตอบ 10 คำถาม ในการประเมินอะไรแบบนี้ ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการประเมินค่างานตามกรอบว2นี่เอง เพื่อจะดูว่างานที่เราทำอยู่เนี่ยมันมีลักษณะเป็น R&D มากน้อยแค่ไหนใช่ไหมครับ แล้วก็มีความซับซ้อน ความคิดริเริ่มเพียงพอหรือยังกับระดับตำแหน่งที่สูงขึ้น
ใช่เลยค่ะ เกณฑ์ 10 ข้อคำถามที่รวมๆแล้ว 50 คะแนน แล้วต้องผ่าน 40 คะแนนเนี่ยแหละค่ะ มันเป็นเครื่องมือสำคัญอันหนึ่งเลยที่ใช้ประเมินตามกรอบของว2เพื่อจะดูว่าคุณภาพงาน ความรับผิดชอบ ความยากง่ายของงานเนี่ย มันเหมาะสมกับระดับที่สูงขึ้นหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งการวัดสัดส่วนงานที่เป็น R&D จริง ๆ ซึ่งตามคู่มือของกรมการแพทย์ฉบับนี้เขาก็บอกไว้ชัดเจนนะคะว่าสำหรับตำแหน่งที่เน้น R&D เนี่ยต้องมีสัดส่วนงานด้านนี้ไม่น้อยกว่า60%ของงานประจำทั้งหมดค่ะ
โอ้โห 60%ไม่น้อยเลยนะครับ
ค่ะ ไม่น้อยเลยค่ะสำหรับตำแหน่งที่เน้น R&D โดยตรง
ชัดเจนเลยครับตอนนี้สรุปแบบรวบรัดก็คือ เวลาที่เราได้ยินคนพูดกันว่าต้องทำว2เพื่อขอเลื่อนตำแหน่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลื่อนเป็นชำนาญการพิเศษเนี่ย จริง ๆ แล้วมันก็คือกระบวนการทั้งหมดเลย ตั้งแต่การเตรียมผลงาน เตรียมเอกสารต่างๆ เพื่อจะพิสูจน์ หรือแสดงให้เห็นว่างานที่เราทำอยู่ โดยเฉพาะส่วนที่เป็น R&D เนี่ยมันมีคุณภาพ มีความซับซ้อนถึงเกณฑ์มาตรฐานตามที่หนังสือเวียนว2เขากำหนดเอาไว้ ถูกต้องไหมครับ
เช่นระดับชำนาญการพิเศษ โดยทำตามแนวทางแล้วก็กระบวนการประเมินที่มีหนังสือเวียนว2เนี่ยเป็นหลักเกณฑ์กำกับอยู่นั่นเองค่ะ
โอ้โห เข้าใจกระจ่างเลยครับวันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยครับทำให้เห็นภาพรวมชัดขึ้นเยอะเลย ทีนี้พอมองแบบนี้แล้วก็น่าคิดต่อนะครับว่า ในเมื่อการประเมินแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะผูกอยู่กับการตีความคำว่างานวิจัยและพัฒนา หรือนวัตกรรมในบริบทของราชการไทยเรา ก็น่าสนใจว่าในอนาคตข้างหน้าการตีความคำเหล่านี้มันจะเปลี่ยนไปได้อีกไหม และมันอาจจะส่งผลต่อเส้นทางความก้าวหน้าของคนทำงาน ภายใต้กรอบว2นี้ยังไงได้บ้าง อันนี้ก็น่าติดตามกันต่อไปนะครับเนี่ย